ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในเนกขมะนิสังกกถาค่ะ บุคคลที่จะคิดออกจากกามคุณได้นั้น ต้องเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ในทุกโทษของสังสารวัฏ ในทุกโทษของกามคุณทั้งหลาย อันเป็นที่ตั้งของวัฏทุกข์ทั้งปวง ตัณหาทั้งหลายเหล่านั้นเข้าไปติดข้องในอุปทานขันธ์ห้า ซึ่งเป็นกามคุณที่มีความรุนแรงร้ายกาจ โดยเฉพาะอุปทานขันธ์ห้าภายใน ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ เมื่อไม่เข้าใจตามความเป็นจริง ไม่รู้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทุกขอริยสัจที่ต้องเข้าไปกำหนดรู้ สัมมาทิฏฐินั้นหากรู้ชัดในเรื่องของทุกขอริยสัจว่า พระองค์ให้กำหนดรู้ ไม่ใช่ไปแสวงหาความสุข ความเพลิน ความต้องการ ความปรารถนา จากทุกขอริยสัจเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นไปในทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจค่ะ เมื่อค่อยๆเข้าใจถูกอย่างนี้ ตามความเป็นจริงที่สัมมาทิฏฐินั้น ก็ส่งแสดงไว้แล้วแล้วเล่าว่าเป็นความเห็นถูกในทุกขอริยสัจเป็นอันดับแรก เมื่อมีความเข้าใจถูกว่าต้องเข้าไปรอบรู้ ไม่ใช่ไปตั้งความหวัง ความเพลิน และความปรารถนาต่างๆ ซึ่งเป็นเหตุเกิดของสมุทัยสัจนั้นเองค่ะ เมื่อมีความเข้าใจถูกต้องอย่างนี้ ความเพลิน ความปรารถนาก็จะไม่เกิดขึ้น ทุกทางใจที่หวังว่าจะเป็นไปตามปรารถนานั้นไม่มี เพราะเข้าใจถูกต้องแล้ว สมดังที่พระองค์ตรัสไว้ว่า พระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมะเครื่องออกจากทุกข์ เป็นเครื่องสงบกิเลส เป็นไปเพื่อปรินิพพาน เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม เป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ พวกเราเมื่อได้ฟังพระธรรมเหล่านั้นแล้ว จึงได้รู้อย่างนี้ว่า นั้นหมายถึงว่าต้องทำความเข้าใจให้ตรงตามคำสอนว่า แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่พอเห็นลูกหลานเกิดมาก็เพลิน แน่ละค่ะว่าเราจะไปพูดตามคำสอนทันทีนั้นไม่ได้ แต่หมายถึงว่าเราต้องวางใจ ต้องตั้งความคิดถูกไว้ภายในทันทีว่าก้อนทุกข์ได้เกิดขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความทุกข์ทั้งปวงแต่ข้อประพฤติปฏิบัติของเรานั้นต้องประพฤติปฏิบัติให้สอดคล้องกับทางโลกจะไปตำหนิติเตียนว่าก้อนทุกข์ก้อนโรคเกิดขึ้นแล้วนั้นโดยพูดออกมาในหมู่สังคมทั่วไปนั้นไม่ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องมีปัญญารู้ชัดภายในและประพฤติในสังคมให้เหมาะสม ซึ่งพระบรมศาสดานั้นได้แสดงถึงสัมปชัญญะสี่เอาไว้ใช่ไหมคะเพื่อให้เกิดกุศลในการต่างๆค่ะอันประกอบด้วยสาตกะสัมปชัญญะนั้นหมายถึงว่าคำนึงถึงประโยชน์ไม่ทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แม้ต้องฝืนใจจนคุ้นชินกับสิ่งเหล่านั้นค่ะแม้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าขณะนี้เราก็ต้องคิดให้ถูกประพฤติไปตามหน้าที่ของปู่ย่าตายายแล้วก็ทำให้เหมาะสมแต่ภายในเราต้องรู้ว่านี้หากเราไปมีตัณหาไปมีความพัวพันผูกพันตัณหานั่นแหละจะจูงเราเหมือนวัวควายที่นำไปสู่ปัญหานานาประการแต่ถ้าเราตั้งจิตไว้โดยชอบและเห็นความจริงเหล่านี้ว่านี้เป็นทุกขอริยสัจที่เราจะต้องทำให้เกิดประโยชน์กับภายในปัญญาของเราเข้าไปรอบรู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความทุกข์จริงๆเป็นทุกขอริยสัจจริงๆการที่เรารู้ชัดอย่างนี้ละค่ะด้วยสัมมาทิฏฐิเราก็สามารถดำเนินสัปปายะสัมปชัญญะได้นั้นก็คือทำให้เหมาะสมกับบุคคลสถานที่เวลาและเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลต่อบุคคลเหล่านั้นก็ประพฤติเป็นไปด้วยเมตตาด้วยกรุณาด้วยมุทิตากับสิ่งที่มีอยู่กำลังเห็นอยู่นั้นละค่ะ เพราะภายในของเรานั้นรู้ความจริงอยู่แล้วแต่ความประพฤติให้เหมาะสมในกาละก็เป็นสิ่งที่ก่อประโยชน์ให้กับตนเองและบุคคลที่อยู่แวดล้อมการประพฤติธรรมนั้นย่อมรู้จักกิจที่ควรทำกรรมที่ควรพูดแสดงออกทั้งด้วยกายด้วยวาจาเมื่อเหมาะสมดีแล้วบุคคลแวดล้อมนั้นก็จะอยู่อย่างเป็นสุขแต่ภายในที่เป็นสัมมาทิฏฐิการกระทำเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นไปในพรหมวิหารก็จะเป็นไปเพื่อเกื้อกูลมุ่งมั่นต่อการเป็นไป สู่มรรคผลนิพพานค่ะและโคจรสัมปชัญญะปัญญาที่เลือกสิ่งที่ให้จิตโคจรไปอย่างต่อเนื่องทำกุศลให้ต่อเนื่องให้มีสมาธิตั้งมั่นจึงเลือกให้จิตคิดในทางที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นไปในกรรมฐานเหล่าใดเหล่าหนึ่งที่เราเห็นบุตรหลานภรรยาสามีก็ตามอันเป็นไปในอาการ32อันเป็นไปในมรณานุสติอันเป็นไปในพุทธคุณซึ่งพระองค์ก็ทรงแสดงอยู่แล้วว่าแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เมื่อเราใส่ใจอย่างนี้อยู่ภายในบ่อยๆความสงบใจที่ได้เห็นอุปทานขันธ์ห้าที่เกิดขึ้นใหม่ๆเราวางใจเอาไว้ว่าแน่นอนก้อนทุกข์เหล่านี้เรานั่นแหละจะต้องพลัดพรากและหากเราเข้าใจผิดทำกิจผิดตั้งความปรารถนาผิดอยากให้สิ่งเหล่านี้เป็นของก่อประโยชน์ก่อความสุขให้กับเราแล้วอุปทานขันธ์ห้าถามจริงๆเถอะค่ะว่าจะนำมาซึ่งความสุขตลอดกาลได้ไหมคะเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวก็โศกเศร้ารำพึงรำพันเราจึงต้องวางใจให้ถูกกับทุกขอริยสัจไม่ไปทำสมุทัยอริยสัจให้เพิ่มขึ้นโดยมีการโคจรไปในพุทธคุณบ่อยๆในพรหมวิหารบ่อยๆในกิจที่ควรทำในหน้าที่ของความเป็นแม่ปู่ย่าตายายค่ะก็จะถ่ายถอนละคลายตัณหาและอุปทานที่มีในขันธ์ภายในและภายนอกค่ะซึ่งแท้จริงหากเราค่อยๆทำความเข้าใจตามความเป็นจริงแล้วบางครั้งที่เราไปมีความหวังความเพลินกับสิ่งเหล่านั้นอันเป็นความคิดผิดเห็นผิดไม่คิดตรงตามสัมมาทิฏฐินั้นเพราะเราปรารถนาความสุขภายในนั้นเองเราจึงอยากให้เขาเหล่านั้นมีความสุขเพื่อเป็นที่ตั้งแห่งความสุขด้วยตัณหาค่ะแต่ถ้ามีความเข้าใจถูกต้องแล้วเราก็สามารถที่จะกระทำกิจตามหน้าที่ของปู่ย่าตายายพ่อแม่ และทำได้ดีกว่าความเพลิน เพราะสัมมาทิฏฐินั้นจะทำให้เราคิดถูกคิดตรง นำมาซึ่งความสุขกายสุขใจและปลอดภัย เพราะมีกรรมฐานภายในอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นพุทธานุสติ มรณานุสติ เพื่อยังความไม่ประมาทให้เกิดขึ้น จิตใจก็สงบเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเรานั้นคิดผิด แต่จริงๆนั้นคือความคิดถูก เราไม่สร้างศัตรูภายในเผาใจตัวเอง ความกิเลสที่สอนให้คิดมายาวนานตลอดสังสารวัฏ เพราะการเกิดด้วยอวิชชาของเรานั่นละค่ะ พอจะคิดถูก เช่น คิดว่าขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเหล่านี้แหละ อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งปวง และมันไม่เที่ยงอย่างนี้ สักวันหนึ่งเราเองก็ต้องตายจากเขา หรือเขาจะต้องตายจากเรา ไม่มีใครสามารถกำหนดอายุของใครได้เลยค่ะ พระองค์ทรงสอนไม่ให้ไปยึดมั่นในอุปทานขันธ์ห้าภายในภายนอกค่ะ และพระองค์ก็ทรงตรัสไว้เลยว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสิ่งไม่เที่ยง ใช่ไหมคะ แล้วเราปรารถนาความเที่ยง ปรารถนาความมีอายุยืน ทั้งแก่ตนเองบุตรภรรยาสามี ตกลงเราทำกิจถูกต้องในอริยสัจหรือไม่ ถ้ามีสัมมาทิฏฐิก็คิดถูกตามคำสอน แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นไปในมิจฉาทิฏฐิก็จะเป็นความทุกข์ความผิดพลาด นำมาซึ่งมิจฉาสังกัปปะค่ะ คิดอยากได้อยากเพลิน มีความพยาบาทเบียดเบียนปองร้ายนะคะ ลูกของเราอยากให้ได้ดี อยากให้ประสบแต่สุข แต่ความเห็นผิดคิดว่าก็บุคคลอื่นนั้น หากมีการแย่งชิงกันในหน้าที่การงาน เราก็ไม่มีความหวังดีปรารถนาดีกับเขาเหล่านั้น เห็นไหมคะว่าเมื่อมีมิจฉาทิฏฐิ ไม่เห็นความจริงว่าพื้นฐานของทุกๆคนนั้นเกิดจากกรรมที่มีมาแล้วในอดีตรวมทั้งปัจจุบัน หากเขาจะได้ดีก็ด้วยอำนาจบุญกรรมของเขา เราก็เช่นกัน จะได้ดีก็ด้วยอำนาจบุญกรรมที่ทำเอาไว้ เราจะคิดดีกับเขามันก็เป็นบุญของเราแต่เราไปคิดชั่วก็ยิ่งเป็นบาปภายในเกิดขึ้นไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยแต่ทั้งหมดนั้นก็คือก้อนทุกข์นั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ต้องเกิดดับและเกิดแล้วดับแล้วแล้วทำไมเราจะไปประพฤติผิดคิดผิด นี้เห็นไหมคะว่ามิจฉาทิฏฐิซึ่งไม่ใช่สัมมาทิฏฐิแล้วจะนำมาซึ่งมิจฉาสังกัปปะมิจฉาวาจากล่าววาจาชั่วค่ะและมิจฉากัมมันตะก็จะตามมา อันเป็นไปในการฆ่าบ้างการอทินนาทานบ้างประพฤติผิดในเรื่องของกาเมสุมิจฉาจารบ้างเบียดเบียนตนเองนะคะไม่ใช่เบียดเบียนผู้อื่นหรอกค่ะเพราะทุกโทษเหล่านั้นไม่มีใครรับแทนเราค่ะเมื่อมีมิจฉากัมมันตะก็ตามมาด้วยมิจฉาอาชีวะมิจฉาวายามะความเพียรที่เป็นไปในทางผิดๆที่จะสร้างบาปที่สุดนั้นการดำเนินชีวิตจึงปราศจากสติสัมปชัญญะไม่สามารถรู้ว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศลการประพฤติที่เป็นไปในศีลก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นได้ไม่พึงกล่าวถึงสมาธิและวิปัสสนาค่ะการไม่ได้ศึกษาพระสัทธรรมนำมาซึ่งความเข้าใจผิดเห็นผิดประพฤติผิดที่เป็นไปในอริยสัจทั้งสี่ค่ะ โดยเฉพาะในทุกขอริยสัจพระองค์ให้กำหนดรู้ทนได้และยอมรับความจริงในเรื่องของกรรมและผลของกรรมทรงแสดงแล้วแล้วเล่าใช่ไหมคะว่าโลกเป็นที่กระทำบุญและบาปเป็นที่ดูผลของบุญและบาปโลกในที่นี้ก็คืออุปทานขันธ์ห้านั่นละค่ะแต่เราปรารถนาจะไปกระทำต่อโลกให้เป็นไปตามความปรารถนาของเรามันจะเป็นไปได้ไหมคะฉะนั้นเราจึงควรศึกษาในพระธรรมคำสอนให้เข้าใจตั้งแต่ข้อแรกอันเป็นกุศลธรรมที่เป็นหัวหน้าของกุศลธรรมทั้งหมดค่ะนั่นคือสัมมาทิฏฐินั่นเองและในเรื่องของอสัมโมหะสัมปชัญญะนั้นก็คือปัญญาที่ไม่หลงในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณว่าเป็นเครื่องมือแห่งปัญญาเป็นที่ที่เราจะต้องเปิดอ่านทำความเข้าใจด้วยปัญญาว่ารูปเหล่านี้มีเหตุปัจจัยอะไรเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงอย่างไรเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเช่นกันค่ะ จนมีความชำนาญในขันธ์ทั้งห้านั้นละค่ะ จึงจะเป็นที่ตั้งของความปลอดภัยพ้นภัย สัมปชัญญะจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ และนำมาซึ่งความก่อประโยชน์สูงสุด ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิหรือปัญญานั้น จึงต้องรู้ชัดอย่างนี้ว่า นี้รูป นี้รูปสมุทัย นี้รูปนิโรธ นี้รูปนิโรธคามินีปฏิปทา ด้วยสัมมาทิฏฐินั้นเองค่ะ การกระทำกิจที่ถูกต้องในสัจจะทั้งสี่นั้นละค่ะ จึงจะนำเราออกจากวัฏทุกข์ค่ะ นั้นหมายถึงว่า รู้ชัดว่าที่เราเห็นเราอยู่รวมทั้งตัวเราทั้งหมดนั้น เป็นแค่การหมุนไปของทุกขอริยสัจและสมุทยะอริยสัจเข้าไปกำหนดรู้อย่างไรในขันธ์ห้าและไม่สร้างสมุทัยหรือเพิ่มสมุทัยให้เกิดขึ้นด้วยการกำหนดรู้อย่างไรล่ะคะ เข้าไปยอมรับได้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็เป็นสิ่งที่อาศัยปัจจัยปรุงแต่ง เมื่อเกิดขึ้นแล้วย่อมมีความดับไปต้องยอมรับได้ ไม่ใช่หวังด้วยความเพลิดเพลิน ความพอใจปรารถนาให้อยู่ยั่งยืนค่ะ ซึ่งเราก็เห็นอยู่ปู่ย่าตายายทวดทั้งหลายก็ไม่มีเหลืออยู่แล้ว เมื่อเรามีความเข้าใจอย่างนี้ละค่ะ จึงจะพ้นจากทุกข์ได้ ค่อยๆน้อมยอมรับความจริงค่ะ เรามาร่วมกันศึกษาในข้อประพฤติปฏิบัติของผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิและท่านเหล่านั้นได้ผลจากทุกข์กันไปค่ะ จากขุททกนิกายเถรคาถาในพุทธบาทการนี้ ศิวกะเกิดมาเป็นหลานของพระวนวัชชะเถระ มารดาแนะนำว่าเจ้าจงบวชในสำนักของพระเถระเถิด พระเถระแก่แล้ว ด้วยคำพูดของมารดาเพียงคำเดียว บวชแล้วอุปถากพระเถระผู้เป็นลุงพำนักอยู่ในป่า วันหนึ่งสามเณรเข้าไปทำธุระในละแวกบ้าน เกิดอาพาธอย่างหนัก พระเถระผู้เป็นลุง เห็นสามเณรยังไม่กลับตามเข้าไป จึงได้รู้ว่าสามเณรอาพาธ พระเถระให้การดูแลสามเณรเกือบตลอดคืน สามเณรนั้นมีกัลยาณมิตรภายในคือสัมมาทิฏฐิเมื่อฟังคำพูดของมารดาเพียงครั้งเดียวว่าควรบวชก็ออกบวชและดูแลพระเถระผู้เป็นลุงเห็นไหมคะว่าความเห็นถูกนั้นนำมาซึ่งประโยชน์สุขของท่านในลำดับต่อมาค่ะในเวลาใกล้รุ่งพระเถระพูดกับสามเณรว่าดูก่อนศิวกะจำเดิมแต่เราบวชแล้วเราไม่เคยกลับเข้ามาอยู่ในบ้านเราจะกลับไปป่าเดี๋ยวนี้แหละสามเณรได้ยินดังนั้นแล้วกล่าวกับพระเถระว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญบัดนี้แม้ว่ากายของผมจะอยู่ในละแวกบ้านแต่จิตของผมอยู่ในป่าผมจะไปป่ากับท่านด้วยความเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเชื่อมั่นว่าอุปทานขันธ์ห้านั้นไม่สามารถหวังได้มันเป็นของมันอย่างนี้มันจะป่วยจะไข้เมื่อเราดูแลอย่างดีแล้วมันก็เป็นไปด้วยอำนาจบุญและบาปค่ะพระเถระฟังดังนั้นแล้วจับแขนสามเณรนำกลับไปสู่ป่าทันทีท่านให้โอวาทสามเณรตั้งอยู่ในโอวาทพระเถระได้บรรลุพระอรหันต์ท่านได้เนกขัมมะอันสูงสุดใช่ไหมคะคือมรรคผลนิพพานนั่นเองเราชื่นชมยินดีกับกิจที่ท่านได้ทำถูกต้องไม่เยื่อใยในอุปทานขันธ์ห้าตัดตัณหาได้ขาดนิโรธสัจปรากฏกิจสี่ประการบริบูรณ์แล้วในสัจจะทั้งสี่ท่านได้ภาสิทธิคาถาว่าพระอุปัชฌาย์ของเรากล่าวว่าศิวกะเราจะไปจากที่นี้กายของเราอยู่ในบ้านแต่ใจของเราอยู่ในป่าแม้เรานอนอยู่ก็จะไปตามเกี่ยวข้องด้วยหมู่ย่อมไม่มีแก่ผู้รู้แจ้งดังนี้เพราะเหตุที่จิตของสามเณรมีอัธยาศัยไปสู่ป่าอย่างเดียวแม้ว่าจะลุกไปไม่ไหวด้วยอาพาธท่านก็จะคลานกระเสือกกระสนไปเหมือนงูทั้งที่อยู่ในอาการนอนเพราะสภาพธรรมดาความเกี่ยวข้องในที่ไหนๆย่อมไม่มีแก่ผู้รู้โทษในกามเห็นโทษในวัฏสงสารรู้อานิสงส์ในเนกขัมมะและพระนิพพานตามความเป็นจริงด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ